ชวนกินตลอดวันนี้ชวนชมพระราชวังเดิมเดินจากหน้าวัดเครือวันเดินตรงไปวัดอรุณเจ้าทั้งหลายที่กำลังแต่งหน้าทำเข้ากองทัพเรือมาแล้วเราต้องลงชื่อก่อนข้างในสามารถจอดรถได้ที่เราไปไม่เสียค่าเข้าที่จุดแรกศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมาด้านข้างเป็นศาลศีรษะปลาวาฬค้นพบโดยบังที่ใต้ถุนศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินฝั่งตรงข้ามคือท้องพระสร้างขึ้นในราวปีพศสองพันสามร้อยสิบด้วยพระที่นั่งทั้งสององค์เชื่อมใช้เป็นที่ออกขุนนางมาคืออาคารเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่อาคารนี้ถือเป็นที่ประทับของเจ้านายแบบตะวันตกหลังแรกกรุงรัตนโกสินทร์ตอนนี้ชั้นบนจะเป็นที่แสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่เราเดินมาถึงเรือนเป็นอาคารโรงพยาบาลเดิมของโรงเรียนนายปัจจุบันใช้เป็นที่ฉายวิดีทอดเรื่องราวราชวังเดิมวันที่เราไปคือวันที่
กรุงธนบุรี เข้าซอย ผ่านอ พอผม นะคะ วันที่ เริ่มกันชมแรก ถัดสิน ซึ่ง เอิญ สิน โรง ประกอบ ต่อกัน ต่อ อาหัว ที่สร้าง ในกรุง ตอน การ ของสุด หัว เขียว เรือ ถ่ายทัศน์ ของ เนื่องจาก
ยี่สิบแปด ธันวาคมวันปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์พระเจ้าตากสินมหาราช
เป็นวัน ของสมเด็จ จากสักการะเสร็จแล้ว
วันนี้เปิดประตูฝั่งวัดอรุณติดกันแต่ประตูไม่ได้เปิดทุกวันพาไปไหนต่อติดตามชมนะคะเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะ
ด้วยค่ะ แอดจะวัน ชอบคอนเทนต์